ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยมาแล้วจ้า
มาแล้วนะครับมาแล้วอย่างเช่นเคยเลยนะครับ สนุกสนานกันที่นี่แล้วก็มีเรื่องราวประโยชน์ต่างๆ มากมายที่เอานำมาบอกกัน เป็นสาระเป็นประโยชน์และความสนุกสนานความรื่นเริง
ครับ
ในรายการของเรา แต่ตอนนี้พี่น้องชาวศรีราชารื่นเริงจริงๆ เพราะว่าเรามีครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพ
ยาวไปนะครับจัดงานยาวไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เลยนะครับคุณผู้ชมครับเจอกันที่เซ็นทรัลศรีราชานะครับลานกิจกรรมชั้น จี ครับ
ตั้งแต่วันนี้นะครับคุณผู้ชมจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับจัดเต็มความอร่อยนะครับอาหารหวานคาวกว่า แปดสิบ ร้านค้าและที่สำคัญห้ามพลาดครับครัวคุณต๋อย Selected จ้ะ
มีคนก็ถามกันมาหลายหลายคนเลยนะว่าโอ้โหนี่จัดกันนี่แล้วพ่อค้าแม่ขายไปจากไหนไม่ใช่อยู่ในศรีราชานะครับ
ยังไงฮะ
<laughs> ไม่ใช่ครับไปจากกรุงเทพมาจากทั่วประเทศแล้วก็มารวมกันเป็นครัวคุณต๋อยกว่าแปดสิบร้านแล้วก็ยกทั้งหมดเนี่ยไปที่นั่น
มาจากที่อื่น แม่ค้าพ่อค้านี่เขาตั้งใจมากนะ
ใช่ครับ
ใช่เพราะงานแรกด้วยและปีนี้เรายกทัพออกต่างจังหวัดเยอะมากๆเลยนะนี่เป็นที่แรก
จริงๆ ใช่ พยายามพยายามจะ พยายามจะไปให้ให้เยอะไปเจอพบปะพี่น้องแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัด
ใช่ใช่ตามคำเรียกร้อง
ใช่ครับ
ท่านบอกกันมาว่าอยากจะให้ไปจังหวัดของท่านเราก็พยายามที่จะไปนะครับและทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้วันนั้น
ครับ
ครับ
อย่าพลาดเรานะครับ
ครับ
จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ที่เซ็นทรัลศรีราชานะครับลานกิจกรรมชั้น จี
ครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาบอกอีกเช่นเคย <coughs> ที่เราเห็นเห็นแล้วเราได้ยินอยู่ตลอดเวลาน้ำปูนใสน้ำปูนใส
ภาษาอังกฤษเราเรียกกันว่า
อ่า
water cement clear
อะไรนะฮะ
water cement เล่นอีก water cement clear ครับ
มันมันมาจากอะไรฮะ
น้ำปูนใส
Water นี่คือ
นะ
water คือน้ำ
อ่า
ซีเมนต์
cement ปูน
cement clear
ใส
อ๋อ
Water cement clear
น้ำปูนใส
ไปเล่นข้างนอกไปไปเล่นข้างนอกเลย
อ๋อไปเล่น ไปเล่นข้างนอกเลยนะครับไม่ใช่นะครับภาษาอังกฤษ
เล่นข้างนอกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไปเล่นข้างนอกเลยแต่มันมีประโยชน์จริงๆเอ๊ะแล้วมันมีประโยชน์ยังไงเรามาทราบกันเลยครับ
อ่า
ประโยชน์ของน้ำปูนใสในการทำอาหารนะครับมารู้จักกันก่อนว่าน้ำปูนใสคืออะไรน้ำปูนใสคือสารละลายของแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับหรือสารละลายของปูนขาวโดยนำผงปูนขาวมาละลายในน้ำนะครับหรือนำมาผสมกับขมิ้นจนได้เป็นปูนแดงแล้วก็นำมาละลายในน้ำนะครับจะได้เป็นน้ำปูนขาวหรือว่าน้ำปูนแดงจากนั้นครับตั้งทิ้งไว้ให้ผงปูนเนี่ยตกตะกอนจนน้ำส่วนบนเนี่ยใส
นี่
อันนี้คือน้ำปูนใสหรือว่าเรียกสารละลายส่วนนี้ส่วนด้านบนในว่าน้ำปูนใสนะครับน้ำปูนใสเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาจะช่วยปรับปรุงเนื้อสัมผัสของอาหารไม่ว่าจะเป็นผัก
อ่า
แป้งขนมของหวานหรือว่าเนื้อสัตว์เนี่ยให้มีความแข็งหรือว่าความกรอบเพิ่มขึ้น
อ่า
โครงสร้างของอาหารเนี่ยจะยึดเกาะกันได้ดีขึ้นนะครับเนื้ออาหารจะไม่แฉะหรือว่าติดมือเช่นนำไปคลุกผสมกับแป้งสำหรับการทอดอาหารเพื่อให้มีความกรอบมากขึ้น เรานำอันนี้ไปใช้ในการแช่อาหารจำพวกเนื้อสัตว์ก่อนนำไปประกอบอาหาร จะช่วยให้เนื้อสัมผัสเนี่ยมีความกรอบมีความเหนียวขึ้นครับ
ครับ
ช่วยรักษาสภาพของเนื้อสัมผัสให้คงรูปอยู่เสมอ
อ่า
และป้องกันการเปื่อยยุ่ยของอาหารนะครับ เพราะว่าแคลเซียมอิออนจากสารละลายจะแทรกตัวอยู่ในเนื้อเยื่อของอาหารนะครับคุณผู้ชม
อ๋อเหรอ
ครับ
และเข้าไปทำปฏิกิริยากับเพคตินในผนังเซลล์ของอาหาร
อืม
กลายเป็นแคลเซียมเพคเทตที่มีคุณสมบัติแข็งแรงครับ โมเลกุลจะไม่ละลายน้ำและไม่ยอมให้น้ำเนี่ยผ่านเข้าไปได้เช่นเช่นเช่น
อ๋อ
นำไปแช่ฟักทองก่อนนึ่งสำหรับทำบวชฟักทองเนี้ย
อ๋อเหรอ
นี่อันนี้สำคัญมาก
ใช่ นี่นี่นี่เขาแช่อยู่
มันก็จะไม่ค่อยเละ
ตัวอย่าง
อ่
ใช่
จะไม่เละ
มันเป็นแหล่งเพิ่มธาตุแคลเซียมให้แก่อาหารด้วยเพราะว่าใช้น้ำปูนใสในการแช่หรือเติมเข้าไปในอาหารก็จะมีธาตุแคลเซียมที่ละลายอยู่ในน้ำปูนใสผสมกับอาหารไปด้วยช่วยลดความเสี่ยงของการเป็น
า
โรคกระดูกพรุน
โรคกระดูกพรุน
อ๋อเหรอ
โรคข้อกระดูกเงี้ยโรคข้อกระดูกเสื่อมเสริมสร้างกระบวนการในการสร้างกระดูกครับ
อ่า อ่า
การใช้น้ำปูนใสผสมในผลไม้หรือว่าเนื้อสัตว์เนี่ยยังทำหน้าที่เป็นสารกันบูดด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ต้านการเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์และปกป้องป้องกันอาหารบูดเน่าได้
โอ
และยังสามารถช่วยลดกลิ่นเหม็นหืนนะครับ
้
กลิ่นเหม็นบูดของอาหารได้
ครับ
น้ำปูนใสนะครับที่ใช้ฉีดพรมผักหรือว่าผลไม้เนี่ยจะช่วยในการยืดอายุของผักหรือว่าผลไม้ได้
โอ้ไม่น่าเชื่อ
และการแช่ผักหรือผลไม้ด้วยน้ำปูนใสเนี่ยความเป็นด่างของน้ำปูนใสเนี่ยนะครับ จะช่วยล้างยาฆ่าแมลงและโลหะหนักที่ตกค้างอยู่ในผักได้
อันนี้ work มาก
อันนี้ work
อันนี้คือสามารถว่าสามารถช่วยช่วยตัวหนึ่งคือชะล้างพวก
ใช่
ใช่
สารพิษ
แช่
ยาฆ่าแมลงอะไรอย่างนี้นะ
แช่เพื่อเติมสารเพื่อเติมแคลเซียม
ได้
โอ้ตีเลย
แต่ไม่มีตรงไหนที่เขียนเลยนะครับหรือบอกเลยให้กินน้ำปูนใสนะครับ
ไม่มีไม่มี
เออไม่มีไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีนะไม่มีนะฮะแช่
ไม่แน่ครับถ้าเรากินน้ำปูนใสเข้าไปไส้ของเราอาจจะเหนียวนะครับแล้วก็
<laughs> เด้งเด้ง
ต่อต้าน
คุณอย่าพูดนะอย่าไปพูดเล่นตรงนี้นะเรื่องของกินนี้คุณพูดเล่นไม่ได้
หนึบ
ขอโทษครับ
ไม่ได้ต้องขอโทษนะครับลาลาออกไปเลยนะครับ
น้ำปูนใสกิน อาครับออกแล้วอามันจะไปอยู่ไหนอะครับอา
โธ่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะฮะอัน
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี้ไม่ได้คือกินไม่ได้จริงๆนะกินไม่ได้เพราะไส้จะเหนียว
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่ครับคุณไปพูดอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่
ผมขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชมอย่ากินนะครับเดี๋ยวมันจะไส้เหนียวนะครับอันนี้ห้ามเด็ดขาด
ไม่ใช่ห้ามกินนะครับ
ขอโทษด้วยครับ
ครัวคุณต๋อยยกทัพตั้งแต่
ครับ
ครับ
วันนี้ถึงสิบสามกุมภาพันธ์นี้
ที่เซ็นทรัลศรีราชานะครับลานกิจกรรมชั้น
อ่ะ
จี เลยครับ
จัดเต็มความอร่อยนะครับอาหารหวานคาวกว่าแปดสิบร้านค้านะครับและที่สำคัญครัวคุณต๋อย Selected ห้ามพลาดครับ
ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะเราอยู่ที่นั่นกันแล้วก็เฮฮากันที่นั่นและอร่อยแน่นอนตามสไตล์ครัวคุณต๋อย
จ้ะ ครับ
ใช่ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้หนูอยู่กับพี่หมูดิลกนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับหนู
จะเรียกว่าอาหมูไม่ได้เพราะว่าตอนนี้หน้าใสปิ๊งเลยพี่หมูมีเคล็ดลับอะไรดีๆบอกหน่อยฮะ
ต้องบอกว่าปีนี้อายุ หกสิบหก แล้ว แต่ช่วงพักหลังเนี่ยมีคนมาทักว่า เฮ้ย ตอนที่อายุน้อยกว่านี้ทำไมหน้าแก่กว่านี้นะครับ
ดูแก่นี่ใช่ ใช่
อย่างริ้วรอยบริเวณหน้าผากเห็นไหมครับ เป็นเส้นยับเลยนะครับ ตีนกาก็มาเป็นริ้วเลย ใต้ตาก็เป็นเบ้าเลย
ครับ
และร่องแก้มเนี่ยก็ลึกนะครับ ยาวมาถึงคางเลย ลูกสาวและภรรยาก็เลยแนะนำให้ลองใช้เซรั่มตัวนี้ครับ
ฮะ
ไตรราจีน่า ใช้ไปสักระยะหนึ่งผลลัพธ์ค่อยๆชัดเจนละ ใต้ตาร่องแก้ม
อ่า
หรือว่าตีนกา ไอ้ที่ยับย่นทั้งหลาย แลดูเบา แลดูจางลงปุ๊บ
โอ้โห หล่อมากครับพี่หมู
วันนี้มาครัวคุณต๋อยทั้งทีเนี่ยโปรไม่ดีเนี่ยได้ยังไง วันนี้คุณผู้ชมยังไม่ต้องคิดเรื่องเงินเลยนะครับ เอาสิทธิ์ของเราไว้ก่อนนะครับ โปรเนี้ยหนึ่งปีมีแค่ช่วงเดียวเท่านั้นเอง
อือหือ
ถ้าไม่จองวันนี้รออีกทีหนึ่งสิ้นปีเลย
ครับ
โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่านะครับ เราเปิดให้ สองร้อย สาย เป็นชุด box set นะครับ ประกอบด้วยไตรลาจีน่า สอง กระปุกใหญ่แบบนี้นะครับ และลิปสติกสีสวยหรูดูแพงนะครับ แล้วยังมีเซรั่มขนาดพกพาแบบนี้อีก สอง แล้วยังมีสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ หก ชิ้นจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เฉลี่ยแล้วใช้ได้ สาม เดือนครับ ตกวันละไม่ถึง สามสิบห้า บาทเท่านั้นเอง นอกจากผมแล้วนะครับ คุณนีโน่ คุณปานธนพร คุณปุ้ย พี่มนต์วัน คุณเจนนิเฟอร์คิม เชฟป้อม และคุณแซมยุรนันท์ รวมทั้งผมด้วยทุกคนใช้จริงนะครับ ถ้าไม่ดีจริง ไม่มาพูดให้เสียชื่อแน่นอน เป็นชุด box set นะครับ ประกอบด้วยจาราจีน่า สอง กระปุกใหญ่นะครับ แล้วก็ลิปสติก แล้วก็เซรั่มขนาดพกพา แล้วก็ได้สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ หก ชิ้นจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาท ใช้ได้ สาม เดือนครับ เฉลี่ยหารแล้ววันละไม่ถึง สามสิบห้า บาท ส่งฟรีครับ รูดบัตรก็ได้ด้วย โทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรลาจีน่านะครับ
ขอบคุณพี่หมูมากนะครับผมนำสิ่งดีๆมาให้กับแฟนๆรายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย